ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอย่าเพิ่งขึ้นราคานออุนุนุมอนมนะ <laughs> จะบอกให้
เมืองชายแดนติดกัมพูชามีเม็ดเงินมหาศาลหมุนวนอยู่ที่ชายแดน
บ้านเมืองเราเจริญไว มีพร้อมโรงงานน้อยใหญ่ให้ความมั่นใจ
เอาเดี๋ยวชนนมกันครับมากลิ้งกลิ้งกลิ้งเอาดื่มฉลองความสำเร็จของธุรกิจชาวบ้านครับ
ข้างซีกของฝ่ายที่ยังไม่อยากให้ปรับราคานมขึ้นไปเพราะกลัวผู้บริโภคจะเดือดร้อนและปัจจุบันเรากำลังส่งเสริมให้คนบริโภคนมแต่ถ้านมแพงใครจะกินนมจึงสวนทางกันทางออกที่ชี้มาตอนนี้คืออยากให้ผู้เลี้ยงหรือเกษตรกรตามสหกรณ์ต่างๆปรับตัวลดต้นทุนเรื่องอาหารทั้งอาหารข้นและอาหารหยาบบางชนิดปลูกได้เองแปรรูปเองก็ไม่จำเป็นต้องซื้อบางคนเลี้ยงผิดไปซื้ออาหารเม็ดของสัตว์สองกระเพาะเอามาเลี้ยงวัวซึ่งเป็นสัตว์สี่กระเพาะก็มี
เขาไปเอาอาหารอัดเม็ดมามันถูกกว่า
แพง
ฮะ
กิโลสิบกว่าบาท
เอาแล้วไปเอามาทำไมอ่ะ
งัวมันเคยกินถูกไหมไม่กินมันก็จะลดผมกำลังทำอาหาร ที เอ็ม อาร์ ส่งเสริมคนปลูกข้าวโพดทั้งต้นทั้งฝักมีเครื่องบรรจุเก็บไว้ได้นาน
เรื่องนี้ควรต้องนั่งพินิจพิจารณากันให้ละเอียดและนานหน่อย
ส่วนขึ้นอยากให้มองให้รอบคอบก่อนที่จะพูดอะไรก่อนที่จะขึ้นอะไรขอให้มองให้รอบคอบว่าเหตุผลแล้วก็อุตสาหกรรมนมในประเทศเราเขาจะทำกันยังไงอุตสาหกรรมนมไทย
ครับ
หลายๆคนตรงนี้ผมเป็นห่วงครับผมเป็นห่วงห่วงตรงนี้
และถ้านมแพงรัฐก็ต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นเอามาซื้อนมโรงเรียนแจกเด็กนักเรียน
ถ้าขึ้นมากมันก็กระเทือนคนผู้บริโภคถูกไหม
ครับ
โดยเฉพาะนมโรงเรียนรัฐบาลก็ต้องไปเพิ่มงบประมาณอีก
ในการซื้อนม
ให้เด็กรายหัวต้องเพิ่มค่านมทุกวันนี้เจ็ดบาทเพิ่มไปก็ต้องเป็นแปดบาทกว่าตรงนี้มันก็เป็นปัญหากับสังคมพอสมควรก็ฝากถึงกระทรวงพาณิชย์ฝากถึงรัฐบาลจะทำอะไรก็ คิดกันให้รอบคอบ
กลิ้งกลิ้งกลิ้งอ่าดื่มไม่เมาแน่ดีต่อสุขภาพ
สรุปให้ดังๆฟังกันชัดๆว่าถ้านมแพงเกินไปอาจพังทั้งคนเลี้ยงคนกินและรัฐขอรับ
ขอบคุณมากที่ทำให้พวกผมมีอาชีพวันนี้สามสิบห้าปีแล้วที่อยู่กับผมมาตัวนม
ดีบอ
ดี
วันนี้ดีใจหนักหนาที่พี่ได้มาอยู่กับนมทำปากกลมกลมโอ้นอนมของไทยคุณภาพมากล้นฝรั่งยังยกนิ้วให้นอนมของไทยกำลังก้าวไกลไปสู่สากลโอ้ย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 ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนกำลังเพ่งพินิจพิจารณาว่านมสมควรจะขึ้นราคาหรือยังในตอนนี้นะ <laughs> จะบอกให้สะแก้ว นอนมของไทยกำลังก้าวไกลไปสู่สากลโอ้ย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 